หล่อเท่มีสไตล์ไม่เหมือนใครที่ GODTOWA สวัสดีครับจากสำนักแต่ง GODTOWA นะครับผม วันนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวนะครับผมรถ ALPHARD นะครับ ตัวหน้า Black Pearl นะครับซึ่งเป็นหน้าใหม่นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รถ ALPHARD ปี 2008 ถึง 2014 นะครับหรือจะเป็น ALPHARD ปี 2015 ถึง 17 นะครับก็สามารถที่จะ modify ตัวนี้ให้หล่อเหลา ได้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าคันนี้ modify อะไรกันบ้างนะครับผม สวยงามขนาดไหนนะครับมีจุดเด่นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับผม ชิ้นแรกนะครับคือฝากระโปรงนะครับผมมาพร้อมกับตัวคิ้วฝากระโปรงนะครับผมตัวที่2นะครับก็จะเป็นไฟนะครับที่เป็นไฟปี 2017 นะครับเป็นไฟ LED แล้วนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับก็คือจะเป็นหน้ากระจังนะครับของปี 2020 นะครับ พร้อมกับโลโก้นะครับผม แล้วก็ชุดกันชนนะครับจะเป็นชุดกันชนจากสำนักแต่ง Black Pearl นะครับที่ให้ดีไซน์นะครับในเรื่องของความล้ำสมัยนะครับเทคโนโลยี ล้ำอนาคตนะครับเพราะตัวนี้ครับดีไซน์นะครับถ้าดูดีๆครับจะเหมือนหุ่นยนต์กันดั้มนะครับผมเพราะว่าคนที่ออกแบบนะครับชุดแต่ง Black Pearl นะครับก็คือเป็นคนที่ดีไซน์ตัวหุ่นกันดั้มนั่นเองนะครับผมดีไซน์ก็เลย รูปทรงเนี่ยดูล้ำสมัยมีเหลี่ยมมีมิตินะครับเหมือนหุ่นยนต์นะครับผม รถคันนี้ครับก็จะเป็นรถต้นแบบนะครับสำหรับโชว์นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเห็นตัวจริงเป็นๆนะครับก็อยู่ที่ร้าน GODTOWA ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาดูของจริงนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ เราก็พยายามจะพัฒนานะครับเกี่ยวเรื่องของชุดแต่งนะครับรอบคันของคันนี้ครับให้มันมีมากขึ้นนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้มาเห็นของจริงการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ EP หน้านะครับเราจะมีชุดแต่งอะไรหรือออปชั่นของแต่งอะไรเด็ดๆนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ